มีประโยชน์แบบว่า
วิวเอาไว้มาเก็บ
คุณหมอค่ะ
อันนี้ของพี่แดง
ครั้งหนึ่งคุณหมอก็ไปได้หมดเลย
อโยกเยกเอ้ยน้ำท่วมเมฆกระต่ายลอยคอลูกหมูหางงอกอดคอโยกเยก
ไปเรื่อยๆบางทีปัก
อโยกเยกเอ้ยน้ำท่วมเมฆ กระต่ายลอยคอลูกหมูหางงอกอดคอโยกเยก
อืม
อโยกเยกโยกเยก
อ๋ออันนี้คือกระเป๋า
กระเป๋าใส่เครื่องเพชรอยู่ด้านล่างเลยไว้ใส่ตีชุด
แย่งของกินน้อง
นั่นเลย
แย่งของกินน้อง
มันหมั่นเขี้ยวอะไรลูกมันหมั่นเขี้ยวอะไรอ่ะฮะหมั่นเขี้ยวอะไรล่ะนั่น
มี
อันนี้ใส่แล้วใช่ไหม
อะเต่าเอ้ยเต่า เต่ามันมีสี่ขา สี่ตีนเดินมาอะมันทำหัวผุบผุบผุบผุอะมันทำหัวผุบผุบผุบผุ อะแม่จ๋าสู้สู้ แม่จ๋าสู้สู้แม่จ๋าสู้สู้ดิอะแม่จ๋าสู้สู้จะเสร็จแล้วแม่จ๋าเร็วๆอะจะแม่จ๋าจะเสร็จแล้วแม่จ๋า ลน
อันนี้มันคือ
แม่จ๋าสู้สู้แม่จ๋าสู้สู้
อะไรวะ
ผีผลักก่อน
อืม
มันติดอยู่
แม่จ๋าสู้สู้แม่จ๋าสู้สู้ เหมือนกำลังแบบอันนี้ป่ะ น้องจะอึอึหรือเปล่าเนี่ย ฮะ น้องอึอึหรือเปล่าเนี่ย ฮะ
อือ ไม่อื้อ อื้อไหม
เออ
ไม่อื้อใส่หัวเลย
นั่งแปลก
ไม่อื้อใส่หัวค่ะ ยิ้มไม่ใส่ไม่ใส่ด้วยยิ้ม
ฮะ
เอ้ยยิ้มเลย
น้องนั่ง
อึไหมคะ
ทำอะไรคะ
อึใส่ไม่อึใส่หัวเลยค่ะ
อ่าอ่าอ่า
อ่ะโยกโยกโยก
เล่น
อึไหมคะ
อันเนี้ย อันเนี้ยน้องนั่งทำอะไรอ่ะ
อึไหมคะ อุ้ย อึไหมคะเออคิดก่อน
เออ เออ
มีน้องแบบไฮโซโบใหญ่ แล้วอันนี้นะคะคุณหมอ อันนี้อีก2 ขวด
จะไป
โอเคป่ะ
ลูกหมู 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 ลูกหมูแบ่งอื้อเหรอคะ ลูกหมูแบ่งอื้อหรือเปล่าเนาะ
หัวน้ำหอม
นี่ไงแน่นอน100%
มีไหม
ว่าแล้ว
ทำไมอึใส่หัวเลยไม่
ว่าแล้วกลิ่นแปลกๆทำท่าแปลก
อ่ามันเหมือน
หมอกอันนี้มันคืออะไรคะ
มันก็จะต้อง
ๆอะไรอ่ะ
มันคืออะไร
มองไม่เห็นเหมือนกัน
เครื่องทำเล็บเขาเปล่า เครื่องทำเล็บเขา
อ๋อเครื่องที่เป่าเล็บ เครื่องที่เป่าเล็บ ที่เป่าเล็บเครื่องสำอางอยู่ไหน
อาจ๋าจ๋าจ๋า
อันนี้น้ำหอมหนูที่ดูไม่ใช่น้ำหอมนี้
อาจ๋าจ๋าจ๋า จ๋ามาจ้าทิงจ้ามาจ้าทิงจ้ามาจ้าทิงจ้าอ่ะร้องดังๆดิร้องด้วยร้องด้วยร้องด้วย จ้ามาจ้าทิงจ้ามาจ้าทิงจ้ามาจ้าทิงจ้า
ตัวนี้สำคัญ
อาจามาจ้าทิงจ้ามาจ้าทิงจ้า
เอาไว้ในเก๊ะ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งตอนนั้นยังดูยังทำไม่เสร็จไง
มาจ้าทิงจ้าอะอะจ้ามาจ้าทิงจ้ามาจ้าทิงจ้ามาจ้าทิงจ้า
น้ำหอม น้ำหอมอ่ะน้ำหอมเนี่ยต้องกลับมานี้เลยค่ะ น้ำหอมนี่ค่ะ
อารมณ์ดีแล้วสิคะฮะ อารมณ์ดีแล้วใช่ไหมคะ เอ๊ะ
กล้อง
เอ๊ะสบายจืดแล้วใช่ไหม
กล้องทั้งหมดอยู่ในรังหมดเลยค่ะ
สบายจืดแล้วใช่ไหม
ที่
ใช่ไหม
รังใหญ่
ไหนพี่เจี๊ยบดูดิ อ่ะจุ๊ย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  อ่ะจุ๊ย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 
เอามาหาพ่อ
เรียกพี่เรียกก่อน
ลูกสาว <laughs> โอ้แอน
อุ้ยตาย
โอ้เอามามาเออเลยอ่ะพ่อไม่เห็นหนูอ่ะเออโอ้
แอนแอน
รักตายเลย
อันไหนเราไม่อุ้มดิที่รักเราไม่อุ้มที่เป็นไงอุ้ยทำรับทำรับทำรับ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา โอ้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 มามามาพ่ออุ้ม
ดูดิลองดูดิ ดูดิ
มามา เฮ้ยอย่ายุ่งกับลูกกับพ่อลูกเขาดิ
ไม่สิ
ลูกสาวแม่ไม่ให้พ่ออุ้ม
เดี๋ยว
เฮ้ย
ไม่ได้ปล่อยก่อน
ลูก ไหนลูกสาวเขาไม่ให้พ่ออุ้มมาเอาไง อายอายมามาโอ้พ่ออุ้มพ่ออุ้ม
แอนแอนแอน
อ่ะอื้ออื้ออ่ะอื้ออื้อ อื้ออื้ออื้ออ่ะอื้อ เก่งโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บระวัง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 
ค่อยค่อยค่อยๆถอด
ระวัง
ทำนี้เออ
ไปดูน้ำฝนตกกันไป
โอ้ยซบหน่อยซบหน่อยซบโอ้ยโดนรังแกทั้งวันอ่ะโดนรังแกทั้งวันเลยลูกเหรอ อะไรมาเดิมมาเดิม
ใคร ทำอะไรลูก
ไม่มี
ใครทำอะไรลูกบอกพ่อมา
โอ้ยเคยรังแกฟ้องสิฟ้อง
ใครทำอะไรทำไทยใช่ทำอะไรลูกพ่อบอกพ่อมา
ไฮโซโบใหญ่นี้ใครจะทำอะไรได้
ใครทำอะไรลูกพ่อบอกมา
ร้องไห้ร้องไห้
มีคนว่าลูกหรือเปล่า
ร้องไห้ร้องไห้
มีคนดุลูกหรือเปล่าเนี่ย แต่อื้อจริงๆลองดมดิ
ใช่ใช่